ครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาครับซ่อมไมค์ ไมค์เก็บไว้นานไม่ได้ใช้งานนานลืมเอาแบตออกแบตมัน แบตมันกัด มันเป็นสนิมอะไรพวกนี้นะครับ ตรง ตรงนี้นะครับตรงตรงตัวนี้ตัวนี้เออไม่ใช่ตรงนี้ตัวนี้ นะครับ ACTOR นะครับตัวนี้เข้าอยู่นะครับใช้งานได้ด้วยนะครับลูกค้าวางงั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวนี้ไฟไม่เข้านะครับ เป็นเป็นไมค์ที่หยุดใช้ ไปสักระยะหนึ่งนะครับก็ลืมเอาแบตออกอะไรเงี้ยนะครับพอแบตใหม่มาใส่ก็ใช้งานไม่ได้ น่าจะเป็นในส่วนของขั้วแบตเตอรี่นะครับที่มีปัญหานะครับ อ่าครับ ผมก็คงจะต้องทำความสะอาดในส่วนของขั้วนี้นะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นการทำความสะอาดเพียงขัดขัดถูๆเพียงแค่นี้ก็จะแกะดูอยู่ภายในนะครับ ว่า ในส่วนนี้นะครับ กดกดจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ถ่านเขาเนี่ยนะครับ มันจะไปกัด ส่วนใดของวงจรหรือไม่อย่างไรนะครับผมก็คงจะต้อง แกะรื้อออกมานะครับหมุนออก หมุนน็อตคลายน็อตออกนะครับคลายน็อตออกนะครับก็จะ เลื่อนออกไปได้นั่นเองแต่บางตัวมันจะหมุนไม่ได้แบบตัวนี้เนาะ โอ้ยหมุนไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ยุ่งเลยนะครับ นะครับอันนี้มันหมุนต่อหัวมันเนี่ยจริงๆต้องหมุนตรงนี้ได้ ไม่ได้นะครับแบบนี้ หมุนไม่ออกนะครับเพื่อนๆครับ มันมาออกตรงหัวเนี่ย โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ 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 โอเคนะครับ โอ้ จบแล้วนะครับในส่วนของหัวไมค์ตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของหัวไมค์นะครับเพื่อนเวลาเพื่อนหมุนนะครับหัวไมค์ตัวนี้ออกมา ต้องหมุนด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ หากหมุนแล้ว ตรงหัวไมค์เนี่ยเขาจะมาติดอยู่กับตัวนี้นะครับฟองน้ำเนี่ยมันจะนำพาแห่งการไปหมุนทั้งหัวไมค์เลยนะครับ ทั้งหัวเนี่ยนะครับ แล้วอย่างเช่นตัวนี้นะครับสายตัวนี้ก็ขาดด้วยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ต้องได้เปลี่ยนหัวไมค์ด้วยนะครับเพื่อน เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นจากการที่จะมาหมุนตัวนี้ออกดูนะมันหมุนไปไม่ได้มันแน่นไงแน่น ครับหมุนไปไม่ได้นะ นะครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็หมุนไปไม่ได้ เดี๋ยวดูหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องหมุนได้อย่างนี้นะครับ อย่าฝืนนะ อ่า อ่า ตัวนี้ได้อยู่ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ได้อยู่ดีอยู่นะครับ ดีจริงหรือไม่อย่างไรไม่รู้ได้นะครับเนี่ย ต้องลองใส่กับเครื่องเขาก่อนนะครับ ว่าเขาดังหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าตัวนี้มันไม่มีปัญหา มันเปิดได้อยู่ ใช้งานได้อยู่ หัวไมค์ออกในสภาวะปกติที่เราหมุนกันนะครับ เอาหัวไมค์ออกเนี่ยจะไม่หมุนตรงนี้ ก็จะจับตรงนี้นะครับ แล้วหมุน นะครับ ตัวนี้ผมหมุนได้แล้วนะครับ แล้วก็จะหมุนประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไมค์ไปเอาตัวนี้ไปเก็บไว้นะครับ แล้วก็มาซ่อมอยู่แถวๆนี้ โอ้โหนะครับ อ่ะว่ากันไปในส่วนหัวไมค์ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก ก็เปลี่ยนหัวไมค์ก็ จบแล้วล่ะในส่วนนั้นนะครับ ก็ดำเนินการเดี๋ยวดูขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้ อ่า ท่านเพื่อนหมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับสองตัว เพื่อนๆพยายามเทตัวนี้ออกมานะ เทไม่ได้นะครับ เทไม่ได้ทำไง เขี่ยมันหน่อยนึง เขี่ยเขี่ยเขี่ย เขี่ยเขี่ยอุ้ยได้แล้ว นะครับ เขี่ยได้แล้ว ดันนะครับ ดัน ดันตูดเขา ดันดากก็ไปดันตูด เรามาระวัง ดันขึ้นมาแล้วบางครั้งบางทีสวิตช์ตัวนี้มันมาติดตัวนี้เราดันแรงเกินไปไม่ได้ ค่อยๆดัน นี่ดันขึ้นไป เอาทำไมต้องมาบอกแบบนี้ช่างวิทย์ บอกวิธีการแกะครับ บางครั้งบางที เอฟ ซี ผม แกะไม่เป็นแตกเลยนะฮะ เพราะอะไรครับ เราคุ้นเคยอยู่กับความรุนแรงนะบางครั้งบางทีไม่ได้เราก็งัดแล้วก็ตอกออกแตกนะ ครับระมัดระวังนะครับ อืม เหมือนใจเย็นนะครับเพื่อน แต่สุดท้ายแล้วผมใจร้อนมากเลยนะ อืม ยังไงครับ โอ้ หน้าจอเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เห็นไหมครับ อยากจะได้เลขอะไรก็ทำให้มาติดเอา ทีนี้ก็หมุนน็อตต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แฟบ ห้า หก นะครับ แล้วเราก็ ถอดตัวนี้ออกมานะครับ เราถอดตัวนี้ออกมาได้ ถึงจะสามารถถอดตัวนี้ออกมาทำความสะอาดได้นะครับ หรือเพื่อนอยากจะใช้ในส่วนของคัตเตอร์ขูดๆแถวนี้ก็ สุดแต่แล้วแต่นะครับ โอ้ผมถอดออกมาแล้วด้านนี้ดูสวยงามนะครับ สปริงด้านนี้สวยงามมากนะครับ ในส่วนของขั้วลบของแบตเตอรี่ถ่านนะครับ สุดยอดมาก เน่าด้านเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ไม่เสียหายหนัก แต่มันต้องไปดูในส่วน ในส่วนล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อกดจากไอ้แบตเตอรี่ถ่านที่มันไหลลงไปนะครับ นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ แกะออกมาครับ ทำมาได้แล้วนะครับภายในดูสวยงามมากเลยเพื่อนเอ้ย ไม่เป็นไรนะครับดีมากๆเลยนะครับ อืมนะดูตะกั่วตัวนี้ออกดันตัวนี้ลงไปตัวนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วครีมดึงออกนะจ๊ะ ถอดออกมาก็เป็นแบบนี้นั่นเพื่อนนะเห็นไหมครับ รูปร่างลักษณะก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน มีเปลี่ยนเปลี่ยนก็เปลี่ยนออกไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ซ่อมเอาตัวเดิมก็เอาสนิมออกนะครับ เอาสนิมออก เอาสนิมออกนะ พอสนิมออกแล้วก็ทำความสะอาดก็ใส่กลับคืนเข้าไปเดี๋ยวผมก็เอาสนิมออกนะเพราะว่าผมไม่มีนะครับ รูปลักษณะแบบนี้ไม่มีเลยนะครับ เออเอาสนิมมันออกปัดปัดออกขูดขูดออกความสะอาดขั้วตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาตะกั่วเคลือบนะครับผมตะกั่วเคลือบนะครับตรงนี้ เพราะว่าลำพังการปัดออกเฉยๆเนี่ยมันก็ ก็ประสิทธิภาพอาจจะไม่ดีเท่ากับเอาตะกั่วมาเคลือบมันไว้นะครับ ตะกั่วเคลือบแล้วนะ สนิมก็คงจะโผล่ช้าหน่อยนะ นะครับตะกั่วเคลือบแล้วนะ อ่าทีนี้ก็ประกอบเข้าไปนะครับ แม่โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมาก เอามาเสียบทำไมด้านนี้ก็ลองดูก่อน มันจะหลมลงรูไหมก็เสียบจากด้านนู้นขึ้นมาก็บัดกรีประกอบเข้าไปนะฮะตอนนี้เคลือบด้วยตะกั่วเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ สวยงามนะนะครับสวยงามสวยงาม ตัวนี้ใส่นะครับ ลองเปิดนะครับ เปิดติดปิดดับ เปิดติด ปิดดับอ่านะครับเจ๋งสุดๆนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปทำความสะอาดประกอบเข้าไปลองสัญญาณครับ เป็นการนะครับซ่อมก็ดังแล้วนะครับเหลือเก็บรายละเอียดปัดฝุ่นทำความสะอาดบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้คือเครื่องรับของเขานะครับ ทดสอบทดสอบเช็คสองสามสี่ห้าเช็คทดสอบทดสอบสองสามสี่ห้า เปิดติดปิดดับสบายมาก เช็คเช็ค ใช้งานได้ใช้งานได้ใช้งานได้ ตอนนี้ปกติอยู่แล้วนะนะครับการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับ ACTOR นะครับเพื่อนนะนะครับ รุ่นของไมค์ก็เป็น ATW เก้าเก้าเก้า นะครับของ ACTOR นะครับตัวนี้นะครับดำเนินการซ่อมในส่วนของ ขั้ว แบตเตอรี่ถ่านนะครับต้องแกะออกมาแล้วก็ทำการเคลือบด้วยตะกั่วนะครับ ก็ใส่เข้าไปในส่วนหัวไมค์ไม่สามารถซ่อมได้นะครับตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อนๆครับผมก็ดำเนินการแล้วเสร็จละเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะนะครับ ก็ลองเสียงก็ดังแล้วนะเพื่อนครับ โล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 เช็คเช็คเช็ค channel ที่สองนะครับ มี channel ที่หนึ่งนะครับที่มีปัญหานะครับ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ นะครับตัวนี้ก็มี volume ไมค์ เร่งไมค์ได้เหมือนกับไมค์ทั่วไปนะครับแต่ในส่วนของ Echo นะครับเพื่อนครับ Echo ที่เพื่อนได้ยินอยู่เนี่ยก็คือเป็น Echo จากแอมป์ขยายของผมนะครับเพื่อให้รู้ว่าสัญญาณเสียงเนี่ยมาจากในส่วนของเจ้าไมโครโฟนนะครับนะเพื่อนครับ นะเห็นไหมครับใช้งานได้ดังดีนะครับแล้วก็สัญญาณเสียงใกล้เคียงกันนะครับในส่วนของซุ้มเสียงนะครับของช่างวิทย์ เลิงนกทาครับ มันเป็นอย่างนั้นนั้นเพื่อนครับร้องหน่อยนะครับเพลงคาราโอเกะนะครับ ดูหมอลำดูอะไรมาเยอะแล้วแล้วก็ร้องเองกันบ้างนะครับเพราะว่าหมอลำเขาก็ไม่ได้ร้องหมอลำเพลงอะไรที่มันแตกต่างอะไรกับที่ในกลอนตลาดทั่วไปหรอกนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นกลอนตลาดนะเขาเล่าเขาร้องให้เราฟังนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไปฟังหมอลำหมู่บ่หมอลำหมู่ทำนองใดล่ะพี่น้องทำนองอุบลทำนองสารคามทำนองใดกะ ออกสุดท้ายแล้วก็ร้องเพลงตลาดเนี่ยพี่น้องเอ้ยไม่แตกต่างนะครับนะ บาดนี้มันก็แตกต่างกันระหว่างโฆษกหมอลำกับโฆษกหมอร้องมันก็สิแตกต่างกันแหน่จักหน่อย ยามเฮาไปเบิ่งหมอลำก็ได้ โฆษกหมอลำก็สิบอกว่าสิบปีลำเศร้าปีลำได้เห็นหำมาตีดากเขาขึ้นเล่าได้เห็นเจ้าดอกเทือเดียว เฮ้ยโฆษกว่า มันเป็นสั่นตัวละพี่น้องเอ้ย คือนอนหลายอยากเห็นหน้า เห็นหลังคา กะอุ่นใจ เห็นแต่สินผาดไว้เพราะอยากเอาไม้ดอกตอยดมแล้วพี่น้องเอ้ย นะมันเป็นอย่างสั่นตัวพี่น้องเอ้ยเอาสังวิทย์เรื่องท่าก็คงนึกจากไป แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยเออคลิปนี้ลาจากไปเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แล้วหมอลำก็ลงห่านไปเรียบร้อยรับเงินสองแสนห้าพี่น้องเอ้ย ถือสมงแล้วเท่าใดล่ะออกกันเบิดบ้านสามบ้านออกกันครับ สามหมู่บ้านออกกันบ้านเฮือนละสี่ร้อยห้าร้อยจ้างหมอลำสองแสนห้า คนเบิ่งก็บ่ปานใดดอกพี่น้องเนื่องจากว่ามันเมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้บ่ได้ไปเบิ่งปานใดดอกหมอลำก็ได้ เมื่อคืนก่อนนี่ก็เมาแล้วบุญบ้านบ่เทื่อคืนนี้ไปบ่ไหว เฮ้ยแพงโพดหมอลำก็ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ